เอาเฮ้ย นี่มัน เอ เค บอมในตำนานนี่ว่า คนดูครับ เอามาขายลงคลังแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผมไม่ถาวรนะ แต่ว่านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ แคสนะครับ ได้ตั้ง เจ็ด วันและสามารถซื้อได้ประมาณ สาม ครั้งนะครับผมจำกัดจำนวนแค่ สาม ครั้ง อุ้ย อันนี้ก็คุ้มอยู่นะ เออ ก็นะครับ เหลือเวลาอีก หนึ่ง วันกับ ห้า ชั่วโมงนะครับผมก็คงหมดพรุ่งนี้นะครับ วันนี้วันที่ สี่ หมดวันที่ ห้า เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาที ก็เหมือนกับไอ้บาเลตที่เคยเอาลงคลังเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองนะครับ อ่า ก็ใครไม่มี เอ เค บอมหรืออยากจะแบบสะสมหรือยังไงก็ซื้อได้เลยนะครับ แต่ตัวผมนั้น <laughs> ฮ่าข้ามีอยู่แล้ว เพราะว่าปีที่แล้วข้าซื้อไว้ที่งานเกมยังไงแล้ว มาเดี๋ยวคลิปนี้เอา เอ เค บอมไปเล่นหน่อยละกัน เปิดนะ เปิดความเกรียนปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ แต่ว่า เอ เค บอมก็คงอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่าคือตัวบอมมันยิงไม่ค่อยแรงเหมือนแต่ก่อน หรือยังไงอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะ ไม่พูดเยอะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะ เรามาเริ่มต้นตาที่ดีกันเถอะ ไปเล่นมาตาสองตา ไปวอร์มมา อืม ใครเจอผมแล้วคิดว่าผมทำคลิป <laughs> เราต้องขอโทษด้วย มันต้องวอร์มว่ะ เอ เค บอม เอ เค บอม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวได้ยิงลงตาแล้ว คืนนี้หลับหลับฝันดี โอเคครับผม ขอให้นอนหลับฝันดีแล้วกันนะครับ โอ้โห ไม่ต้องเล่น ล่าสุดไม่ต้องเล่นแล้วนะครับ ไม่ต้องเล่นกันแล้ว ถามจริง ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ต้องเล่นกันแล้ว มาเลย ก็เลิฟช็อตไป หืม สไน นะครับ โชว์แม่นจริงๆนะครับ โอเค หลับ เฮ้ย เอาดี เฮ้ย สามเจ็ด เป็นไม่ได้ เอาดี ไม่ได้เล่นเลยนี่ กูไม่ได้เล่นเล่น กูไม่ได้เล่นดีๆเลยนี่ ไม่ได้แล้ว มันต้องต่อแล้วว่ะ หืม ไปเลย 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 แต่ เอ เค กูนี่ต้องเล่นดีๆหน่อยว่ะ นะ เอ เค ผมมันต้องเล่นดีๆหน่อยนะครับ ถ้าจะยิงบอมแบบหวังให้ตายนี่คือยากนะ นี่เลย นี่ เราต้องมาทำแบบนี้ คนดูเข้าใจไหม อืม เฮ้ย ถามจริง โอ้ ฟันตั้งนานคือฟันไม่โดน คาลัมปิด มีย่อ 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 เฮ้ย เพื่อนหลบดิ อืม มีย่อ มีย่อเหรอจ๊ะ โอ้โห ทีเจ็ดเจ็ด อืม โอ้โหทีที่เจ็ด โอ้ทีที่เจ็ดอีกแล้ว เฮ้ย ทีที่เจ็ดอีกแล้ว โอ้โหแม่นแท้แม่นแท้ อยากจับทีที่เจ็ดเลยวะ อือหือ <laughs> เอ เค บอมกูดูสู้ใครไม่ได้เลยวะเฮ้ย ถามจริง อือหือดูดิครับ พอได้ยิงนี่คือแบบสะใจสัสๆโหแล้วทีมเราสกอร์นำเว้ย โอ้ย ค่อยๆนะทุกคน มุมเดิมเลยนะ <laughs> ทำไมอะมุมเดิมมันมุมนี้มันก็ไม่มีมุมมันไม่มีมุมไหนเลี้ยวอะเนี่ยหลังเราก็เพื่อนก็ดูมันต้องเปลี่ยนมุมหัวไม่ต้องเปลี่ยน ก็อยู่มุมเดิมนั่นแหละคนดู นี่ครับ โอ้โห ระเบิดมา ระบาเมิดอืมสวัสดีจ้า ห้าบอมติดแล้วนะ <laughs> นี่ห้าบอมติดเหรออืมอืม อืม นี่ไงนี่ไงทิมทิม ทิมดีทิมดี เอ้าตายหมดแล้วตรงนี้ ว้าวสวยเพื่อนทำดี โอ้จะตายแล้วเลือดสามเจ็ด no <laughs> เอออ้าวเกมจบเอ้ยเล่นแป๊บเดียวเอง <laughs> เอาว่ะไม่ฝากเราชนะเว้ยอืม
Okay, let's go.
เดี๋ยวจะหยิบทีเจ็ดไปเล่นดีวะคนดู เห็นก็เล่นทีเจ็ดแล้วกูอยากเล่นเลยอะตอนเนี้ยเฮ้ยรอบนี้ปืนอะไรอะ ปืนอะไรอะรอบเนี้ย สวัสดี ปืนอะไรอ่ะอ๋อ เอส ซี โอเค <laughs> ในคลังมีขายซื้อมาเล่นเลยจริง ในคลังมีขายตอนเนี้ย <laughs> ไม่ได้ช่วยเจมขายนะเว้ยแต่มีขายจริงๆอ่ะแต่ของผมถาวรนะครับเย้ โอ้
Double kill. Triple kill.
สวัสดีครับได้เหล่าแล้วนะได้เหล่าแล้วนะ โอเคครับ เฮ้ยหัวห้อง <laughs> ถูหัวแล้วมันในที่ผาย <laughs> หัวห้องถูหัวเลย หัวห้องถูหัวแล้ว อย่าพยายามจะโดนหัวห้องเหล่าเนี่ยต้องพยายาม เฮ้ยกูบอกว่าเพิ่งพยายามโอ้มีตัวซับอ่ะโอ้มีตัวซับ เขามีตัวซับอ่ะคนดู จริง นี่กูเหล่าตัวอื่นบ้างเลยละกัน เสียดายอ่ะเมื่อกี้เขามีตัวซับอ่ะเออเห็นว่าเมื่อกี้คือผมโดนตัวไกลๆยิงก่อนนะโอ้โหไม่งั้นนี่ไม่เดิมไม่งั้นนี่ไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้ โอ้โหทีเจ็ดเจ็ด ทีเจ็ดเจ็ดใช่ไหมแป๊บนึงเดี๋ยวเล่นเป็นเพื่อนว่ะปืนเนี้ย หืม ปืนที่แบบ เดี๋ยวเล่นเป็นเพื่อนว่ะ เดี๋ยวเล่นเป็นเพื่อน เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเล่นเป็นเพื่อนว่ะโอ้ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเล่นเป็นเพื่อนว่ะ มาดิ มาดิทีเจ็ดอ่ะเดี๋ยวเล่นเป็นเพื่อนว่ะ จริง เล่นเป็นเพื่อนเข้าใจปะอืม อืมเราไม่ได้ใส่ฉายาเรามาเล่นด้วยเนี่ย เอาระเบิดไปก่อนครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหนีแล้วหนีแล้วไปแล้วจ้า <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอืม อืม นี่ไงนี่ไงบอกแล้วเดี๋ยวเล่นเป็นเพื่อนว่ะโอ้ทีเจ็ดไม่อยากจะจับไม่อยากจะโม้ <laughs> เฮ้ยคลิปนี้ลุงตาเล่นทีเจ็ดมันมันไม่ปกติตรงไหนวะผมก็เล่นมาหลายคลิปแล้วนะ <laughs> ไม่ปกติตรงไหนเนี่ย อะไรกันครับคนห้องนี้เอ๊ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีครับ <laughs>
Triple kill. Headshot. Chain killer.
เอ้าหัวทิ่มหัวตำ อืม อืม
Double kill.
โอเค เนี่ยเล่นแป๊บเดียวจบเพราะว่าอันนี้เหมือนว่าหัวห้องเขาทำ quest เนาะ
Blue team win.
น่าจะใช่แล้วด่านนี้เป็นด่าน quest ด้วย วางระเบิดด่านใหม่เลยนี่อันนี้เซิร์ฟ ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรเซิร์ฟ เซิร์ฟเวอร์ระดับสูงแล้วเมื่อวานเราเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบเขาดูจุดยศไง เสร็จดิเต็มเต็ม นะครับรับไป อยู่บนหัวกูได้เอ้ยข้างหน้า โอ้จริงด้วย เมื่อกี้ลงระเบิด ไปเว้ยวางเบิด อืม แต่คนไม่ค่อยเล่นนะดูจากสถานการณ์ ในห้อง ดูจากอะไรหลายๆอย่าง จัดการดิเพื่อน เรียบร้อยดิเรียบร้อยดิ ไม่เอาไม่ต้องดูไฮไลท์เรารีบเล่น <laughs> เออจำได้มันส่องได้นี่หว่าตรงนี้อู้ควันบังอีก รอก่อนรอก่อนรอก่อน เฮ้ยช่วยด้วยโอ้โหแทบตายเอ้ยโอ้โหลาก่อนคนดู สวย <laughs> ยิงกูไม่โดนเฉยเลย อะไรวะ โหมุมแอบตรงนี้มันเอ้า วัดเด
Headshot.
ฮะ ผมไม่เห็นเขาเหรอ
Bomb has been planted.
ตอนแรกอ่ะเขาก็ไม่เห็นผมเหรอ กูถามจริง เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปย้อนดูเดี๋ยวต้องไปดูตอนตัดคลิปแล้วเฮ้ย อะไรวะ
Mission success.
อะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ งงเลยกูงงเลย โอ้ย
Double kill.
อือหืออือหือ
Triple kill.
ไม่มีไม่มีไม่มีแหม นึกว่าเหลืออีกตัวสองตัว อุ้ยมาแล้วมาเป็นกองทัพเลยเอ้ยแล้วทำไม คนฝั่งเรามันไอ้นั่นปะ พูดไม่ถูกอ่ะเออคนดูเห็นใช่ไหม ทำไมช่องว่างมันเว้นไว้อย่างนั้นได้ โอ้เรียบร้อยเออเรียบร้อย ไปลุยกันต่อ โอ้โหโดนตรงนี้อืมหยอดเอ้ยไม่โดนโอ้จบเลย ไปเว้ย ไปเว้ยไปเว้ยเป็นไงล่ะไปเว้ยโดนระเบิดไปทีแล้วก็โดนลูดทีกูไม่เดี๋ยวนะเนี่ยมันมันเป็นอะไรคนดูมันบั๊กเนาะ แต่มันเป็นการบั๊กที่ โอ้โหโอ้โหเลือดเหลือห้าปืนอะไรอ่ะ เอ เค สี่หนึ่งเจ็ด เลยคาโม่บ่
Headshot. Chain headshot. Triple kill.
ไอ้เหี้ยเขายืนตรงนู้นเราก็ไปตรงนี้ดิอืม ปลอดภัยปะ
Headshot.
โอ้โห เหลือคนเดียวหรือเปล่าอันนี้มันดูไม่ออกอ่ะ ใช่ไหมเหลือคนเดียวใช่ไหม เฮ้ยมันไม่ได้เหลือคนเดียวเว้ย เนี่ย <laughs> ไอเขาเรียกว่าแถบมันบั๊กหรือยังไงเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างอ่ะเออเนี่ยตรงเนี้ยมันบั๊ก
Mission success.
เนี่ยผมไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วมีกันกี่คนนะครับในห้อง โอเค อัปเดตปุ๊บบั๊กเฉย ไหนไปวัดมุมเดิมเนี่ยมุมนี้มุมวัดเลยนะ วัดอะไรมุมวัดอะไร อืม ไม่ค่อยมั่นใจเลยวะ โอ้โหเรียบร้อยแต่ โอ้ เอส ซี
Red team win.
โอเคโอ้โหคนก็เต็มห้องเลยนะ เออแต่ว่าเมื่อกี้มันบั๊กเว้ย แบบบั๊กบั๊กแบบไม่เห็นบางคนเลย นี่แบบว่ามันก็เล่นยากนะเพราะเพราะว่าดาบระเบิดอะผมเป็นคนที่แบบว่าชอบกดแท็บดูว่าแบบว่าศัตรูฝั่งตรงข้ามมันเหลือกี่คน อย่างเงี้ยลำบากเลย <laughs> อย่างเงี้ยลำบากจริง
โอเคครับผมไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมจะได้ลงคลิปเร็วๆนะครับไม่ดึกเกินไปนะครับขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm